ว้าว ดูสิครับ วันนี้เรามากับของเล่นกันอีกแล้ว โอ้โห วันนี้เราจะมาเปิดกันนะครับ ว่าความสามารถของแต่ละตัวมันจะเป็นอย่างไรเราจะเปิดจากกล่องตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับฝากเพื่อนกดติดตาม และกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับโอเคกดแล้วก็ มาดูกันเลยครับ นี่ มันจะเป็นอย่างไรครับกับตัวจริงที่อยู่ด้านใน อันนี้ซื้อมา 150 บาทนะครับ จากใน Shopee
Elephant.
มาเลยครับ โอ้ นี่ นะครับ นี่งวงมันสามารถ ปรับระดับได้ เห็นไหม นี่ เป็นเจ้า scorpion หุยหุยหุย scorpion ดูตาสิดูตา ว้าว น่ารักจังเลย แล้วก็ปิดสวิตช์ตัวนี้ ออกมาข้างนอกนะครับ ว้าว ตัวนี้ crocodile
Crocodile.
ไปเลย let's go เฮ้ย แรงมากๆ ตัวนี้ก็
Crab.
แคบ ปู ปูเจ้าปู มีไฟด้วย ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ว้าว ducks yellow ducks เป็นเจ้าเป็ดเหลือง ไปเลย อ้าว ออกไข่แต่ไม่มีไข่นะครับวันนี้
Duck.
ไป จะชนถอยไปเรื่อยๆนะครับกับสำหรับเจ้าเป็ดตัวนี้ ส่วนเจ้านี่ fish ปลา
Fish.
มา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  มันก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ปลาวิ่งบนบก ตัวนี้ นี่ตัวใหญ่เริ่มเพิ่มเลย Dinosaur Tyrannosaurus
Spinosaurus.
นี่ Cow วัว
Cow.
นี่กบ
Flog.
Frog กบ ตัวสุดท้ายของเรา Lion
Lion.
สิงโต แต่สิงโตถ่านหมดเห็นไหม หน้ามันจะเยินๆหน่อย มันไปลงบ่อสีมา ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากเพื่อนกดติดตามตรงนี้ด้วย และกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย